ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่นะคะก็วางมาตรการเข้มค่ะในการควบคุมและก็ป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะแล้วก็มีการฝากไปถึงประชาชนที่จะเข้าไปใช้บริการตอนนี้จะต้องเผื่อเวลาในการเดินทางก่อนขึ้นเครื่องประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางของผู้โดยสารผู้ใช้บริการและก็ผู้ที่ปฏิบัติงานที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่นะคะตอนนี้ทางท่าอากาศยานได้มีการออกแถลงการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนผู้โดยสารค่ะที่จะเดินทางนะคะเข้าออกในพื้นที่ของท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ค่ะโดยประกาศว่าประชาชนที่จะเข้าไปใช้บริการหรือผู้โดยสารค่ะจะต้องลงทะเบียนเข้าพื้นที่จังหวัดสงขลาด้วยการสแกน QR Code สงขลาแคร์ก่อนออกจากห้องพักผู้โดยสารค่ะเข้าภายในประเทศเพื่อความสะดวกในการผ่านจุดคัดกรองที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่โดยผู้โดยสารสามารถสแกน QR Code ใต้ข้อความที่มีการประกาศนั่นแหละค่ะเพื่อลงทะเบียนเข้าพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็เซฟหน้าจอแสดงผลเพื่อยืนยันตัวตนต่อเจ้าที่ของท่าอากาศยานหาดใหญ่ได้ตั้งแต่สนามบินต้นทาง ส่วนกรณีผู้โดยสารที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดค่ะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสมุทรสาครชลบุรีระยองจันทร์ตราดตากสมุทรปราการนนทบุรีนครปฐมอ่างทองกรุงเทพค่ะจะต้องปฏิบัติตามก็คือต้องแจ้งและรายงานตัวกับเจ้าที่สาธารณสุขรวมไปถึงอสม.ประจำหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนทันทีที่เดินทางถึงพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะรวมไปถึงจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะเพื่อใช้ดำเนินการแสดงตัวตนเมื่อเจ้าที่เรียกตรวจอีกด้วยแล้วก็เมื่อเข้ามาถึงในพื้นที่แล้วนะคะถึงที่พักจะต้องกักตัวอยู่ในที่พักหรือโรงแรมแยกจากการอยู่กับผู้อื่นภายใต้การดูแลของเจ้าที่เป็นระยะเวลา 14 วันและต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยการล้างมือการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและการติดตั้งแอปพลิเคชันในการเดินทางไปในที่ต่างๆส่วนข้อที่ 3 ก็คือกรณีผู้ที่เดินทางมาจากการทำกิจธุระและเข้าพักในโรงแรมหรือที่พักลักษณะเดียวกันค่ะก็จะต้องโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะด้วยเช่นเดียวกันค่ะลงทะเบียนเข้าพักเรียบร้อยแล้วจะต้องแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับ การเดินทางมาทำธุระที่จังหวัดสงขลานะคะรวมไปถึงการลงเวลาเข้าออกสถานที่ที่คุณเข้าไปติดต่อแล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีกลุ่มคนอยู่เยอะๆและ 4 บุคคลที่เดินทางที่มีต้นทางตามข้อ 2 ข้อ 3 หรือว่ากลุ่มเสี่ยงค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือเจ้าที่ของรัฐและมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเข้ามาปฏิบัติราชการในพื้นที่โดยมีระยะเวลาอยู่ในพื้นที่ไม่เกิน 48 ชั่วโมงจะต้องรับการคัดกรองจากเจ้าที่สาธารณสุขปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดเดินทางกลับโดยเร็วหลังเสร็จภารกิจและแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหากต้องอยู่เกิน 48 ชั่วโมง ส่วนผู้โดยสารในเที่ยวบินขาออกภายในประเทศค่ะ ก็มีการฝากเหมือนกันว่าจะต้องสแกน QR Code ไทยชนะเข้าณประตูทางเข้าอาคารผู้โดยสาร ลงทะเบียน AOT Application ก่อนเข้าห้องพักผู้โดยสารขาออก และสแกน QR Code ไทยชนะออกก่อนผ่าน boarding gate ไปขึ้นเครื่อง ผู้ใช้บริการและผู้ปฏิบัติงานที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่ก็ต้องมีการสแกน QR Code ประตูทางเข้าอาคารผู้โดยสาร และก็สแกน QR Code ไทยชนะออกหลังจากที่ออกจากอาคารผู้โดยสารด้วย ซึ่งการวางมาตรการดังกล่าวนะคะ ก็เป็นไปหลังจากที่มีการระบาดของไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ ซึ่งก็ส่งผลให้แต่ละจังหวัดจะต้องมีการประกาศมาตรการต่างๆ เพื่อควบคุมโรคค่ะ ซึ่งผู้โดยสารก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้นะคะ ที่งานประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ค่ะ และก็ยังฝากไปถึงพี่น้องประชาชนผู้โดยสารนะคะ ใครที่จะเดินทางช่วงนี้เนี่ยทางสนามบินก็จะมีการให้ลงทะเบียนทุกจุดที่คุณเข้าไปใช้บริการตั้งแต่การเข้าสู่เกตของผู้โดยสารนะคะ ฉะนั้นก็อาจจะทำให้เกิดความล่าช้าของการเดินทางบ้าง ฉะนั้นก็ขอให้ผู้โดยสารทุกคนเผื่อเวลาในการขึ้นเครื่องล่วงหน้าอย่างน้อย 2 ชั่วโมงค่ะ เพื่อป้องกันการตกเครื่อง เพราะมาตรการทั้งหมดจะต้องดำเนินการโดยไม่มีข้อยกเว้นค่ะ